ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Aem Tan Tarot นะคะ คลิปนี้เราจะมาส่องความรักของชาวราศีตุลประจำเดือนพฤศจิกายนปี 64 นะคะ ราศีตุลคือผู้ที่เกิดตั้งแต่ 17 ตุลาคมนะคะ ถึง 15 พฤศจิกายน อิงในเรื่องของโหราศาสตร์ไทย ท่านที่มีลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์สามารถดูได้ทั้งลัคนาแล้วก็ราศีนะคะ ทุกท่านไม่ต้องไปซีเรียสไม่ต้องไป fix อะไรมาก อะไรที่มันตรงกับเราก็สามารถดูได้ทั้งเพศหญิงเพศชายเพศที่3กลุ่ม LGBTQ ดูได้หมดเลยนะคะการอ่านไพ่เป็นแบบโดยรวมนะ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงว่าเป็นของคนใดคนหนึ่ง อย่าเอาไปตัดสินอย่าไปคิดว่าเป็นดวงของเรานะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางฟังเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น คลิปแบ่งออกเป็น2 part part แรกจะเป็นในเรื่องคนมีประเด็นความรักสถานะไม่ชัดเจน part ที่2เป็นเรื่องคนโสดนะคะ แล้วก็บางครั้งมันอาจจะเป็นแบบ vice versa เป็นการสลับกันก็ได้กับดวงคนที่เรากำลังคบอยู่นะคะ อยากให้ดูเพื่อเป็นแนวทาง อาจจะมีเสียงดังรบกวนบ้างนะคะ แล้วก็จะมีน้องแมวขึ้นมาเล่นบน ที่อ่านคลิปนะคะ ยังไงต้องขออภัยด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับสำหรับชาวสองราศีตุลเรามาดูกันว่าเรื่องราวความรักความสัมพันธ์นะคะ ของชาวราศีตุลประจำเดือนพฤศจิกายนปี 64 เป็นเช่นไร ทั้งคนที่มีประเด็นความรักแล้วก็คนโสด ผู้อ่านจะเปิดไพ่ให้กับคนที่มีประเด็นความรักก่อนนะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูให้กับคนโสดเนาะ เพื่อเป็นการเสียเวลานะคะ ผู้อ่านจะเปิดไพ่6ใบนะคะ เป็นเรื่องราวความรักความสัมพันธ์นะคะ ระหว่างชาวราศีตุลกับคนที่ดิวอยู่ part นี้จะเป็นในเรื่องคนมีประเด็นความรักก่อนนะไพ่ได้สับไว้เรียบร้อยแล้วนะ ไพ่ใบแรกนะคะ The Moon ใบที่2นะคะ3ดาบ ใบที่3นะคะ10ไม้เท้า ใบที่4นะคะ10เหรียญ ใบที่5นะคะ The Fool ใบที่6นะคะ9เหรียญ จากหน้าไพ่นะผู้อ่านมองว่าคนมีประเด็นความรักของชาวราศีตุลนะ คุณน่าจะมีประเด็นในเรื่องของบุคคลที่3นะคะ ในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ เขาอาจจะมาแทรกในความรักของคุณหรือคุณอาจจะไปแทรกในความรักของเขาก็ได้นะคะนะหรือต่างคนต่างมีคนรักอยู่แล้วนะคะ แต่คุณสองคนอาจจะมารักกันในช่วงเวลาที่อาจจะไม่ใช่ อาจจะถูกใจแต่ไม่ถูกที่ไม่ถูกเวลา เขาหรือเธอคนนั้นน่าจะเป็นคนที่อยู่ในที่ทำงานเดียวกันกับคุณ หรือทำงานเกี่ยวกับวิชาชีพเดียวกันกับคุณนะคะ เป็นใครก็ได้นะ ต่างชาติต่างอำเภอต่างจังหวัดได้หมดนะคะ ตรงนี้เนาะ เรื่องราวความรักความสัมพันธ์มีอุปสรรคเยอะนะคะ คนรอบด้านไหนจะ ในเรื่องของเสียงที่มันสะท้อนให้คุณได้ยินระหว่างคุณกับเขานะคะ การพูดลับหลังอะไรประมาณนี้นะคะนะ10เหรียญนะคะ เขาน่าจะมีครอบครัวหรือคุณน่าจะมีครอบครัวที่แบบอยู่แบบเขาเรียกว่ามีตัวตนแล้วอะนะคะ บางคนอาจจะมีบุตรมีอะไรด้วยก็ได้นะ ตรงนี้นะคะ เรื่องราวความรักความสัมพันธ์ คุณพยายามที่จะ move on ในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะ อยากจะเป็นอิสระ อยากจะปลดปล่อยตัวเอง ตัวเขาเองเหมือนกัน ฝืนหลายครั้งแล้ว แต่คุณทั้งสองคนมันฝืนโชคชะตาไม่ได้นะคะนะ 9เหรียญเข้ามานะคะต่างคนต่างเป็นกำลังใจต่างคนต่างแบบมีอะไรที่คล้ายกันคุณกับเขามักจะพูดเสมอว่าทำไมเรามาเจอกันช้าไปเขาอยู่ในกลุ่มของราศีมีนราศีพิจิกราศีเมษแล้วก็ราศีธนูหรือเป็นได้ทุกราศีนะทุกคนนะคะเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามันอยู่ในช่วงระยะเวลาที่ว่า เหมือนเป็นการ ชดใช้กรรมกันหรือเปล่านะคะถ้ามองตามศาสนาเนาะรักกันแต่ไม่ได้อยู่ด้วยกันนะคะมีอุปสรรคเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันว่า เขารู้สึกยังไงในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์นี้ คนคนนี้ทำอาชีพราชการหรือเปล่านะคะตรงนี้เนาะนะคะ เขารู้สึกยังไงในความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะ เขาคิดอะไรเขารู้สึกยังไง ไพ่ใบแรกนะคะ Hermit ใบที่2นะคะ5ถ้วยนะใบที่3ไพ่ The Fool ผู้อ่านมองว่า ตอนนี้เขากำลังทบทวนนะคะจิตใจของเขาว่าเขาควรจะไปต่อหรือพอแค่นี้เขาลืมคุณไม่ได้ค่ะเห็นไหม5ถ้วยนะคะล้มไปแล้ว3เหลืออีก2เขาพยายามแล้วแต่พยายามไม่ได้เขารักคุณมากนะคะแล้วเขาเหมือนกับว่า ถึงแม้ในความเป็นจริงนะคะคุณกับเขาเป็นรักที่ไม่เปิดเผยก็ตามเรารู้กันแค่2คนนะคะ The Fool เข้ามานะคะสิ่งที่เขาคิดคือเขาอยากจะเคลียร์ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะอาจจะเคลียร์เรื่องของเขาก็ได้เคลียร์เรื่องของคุณกับเขาก็ได้นะตอนนี้อึดอัดใจมากแยกไม่ออกความรู้สึกความรักนะคะมันสับสนไปหมดนี่คือสิ่งที่เขาคิด ความรู้สึกคุณล่ะ ไพ่ใบแรกของคุณนะคะ ราชาถือเหรียญใบที่2นะคะ1เหรียญใบที่3นะคะ9ไม้เท้า สิ่งที่คุณคิดตอนนี้คุณรู้สึกว่าที่เขาเข้ามาน่ะเขาไม่ได้จริงใจหรอกเขาแค่ต้องการแบบเพื่อนคุยต้องการใครสักคนที่เป็นโซเมทเขาในชั่วระยะเวลานะคะนี่คือสิ่งที่คุณคิดและคุณอาจจะมองว่าไม่ว่าเขาจะทำด้วยวิธีไหนก็ตามหรืออะไรก็ตามคุณจะพยายามเข้มแข็งพยายามจะไม่ใจอ่อนแล้วอยากจะ move on อยากจะทำให้ชีวิตเราสมบูรณ์มากกว่านี้1เหรียญนะคะ คุณยังรักเขาอยู่นะคุณโกหกใจตัวเองไม่ได้เห็นไหม1เหรียญนะคะความรู้สึกตั้งแต่วันแรกณวันนี้ก็ยังเหมือนเดิมนะคะ9ไม้เท้าแน่นอนคุณคิดว่าอุปสรรคเรื่องความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอ่ะมันมีมาตลอดคุณเหนื่อยคุณอยากพักนี่คือสิ่งที่คุณคิด แนวโน้มความสัมพันธ์คนสองคน ไพ่ใบแรก3ไม้เท้าใบที่2นะคะ7เหรียญใบที่3นะคะ Hermit ผู้อ่านมองว่าแนวโน้มความรักความสัมพันธ์คุณกับเขายังตัดกันไม่ขาดนะคะนะยังมีการติดต่อยังมีการสื่อสารยังมีการให้ความหวังยังมีการให้กำลังใจซึ่งกันและกันถึงแม้คุณกับเขานะอาจจะแยกกันไปทำงานคนละที่หรือมีการเดินทางไปติดต่อลูกค้าหรือไปไหนก็ตามนะคะความห่างไกลไม่ได้เป็นอุปสรรคในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะ ยังมีการสานสัมพันธ์กันต่อแต่เป็นความสัมพันธ์ที่ว่ารักในความลับนะคะ คนโสดราศีกันเป็นยังไงมั่งโอ้ขอโทษทีราศีตุลเป็นยังไงมั่ง ราศีตุลมาดูกันนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ Magician นะใบที่2ไพ่ The World ใบที่3นะ The Sun ใบที่4นะคะ2ถ้วยใบที่5 Hanged Man ใบที่6นะคะ5ถ้วยผู้อ่านมองว่าคนโสดที่ผ่านมานะมีคนมาทำให้คุณกระชุ่มกระชวยนะราศีตุลเป็นเด็กน้อยเข้ามาทำให้หัวใจของคุณกระเตาะกระแตะขึ้นมานะคะจากที่คุณแบบปฏิเสธความรักมาตลอดมีคนเข้ามาคุณก็ไม่ชอบแต่พอคนคนนี้เข้ามาทำให้คุณได้หวั่นไหวเขาเป็นคนที่แบบว่าเฉลียวฉลาดพูดจาดีจบอีกอย่างหนึ่งทำงานอีกอย่างหนึ่งเป็นต่างชาติก็ได้นะต่างอำเภอต่างจังหวัดได้หมดเลยเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ดูเหมือนว่าคุณจะคาดหวังว่าเขาเนี่ยคือโซเมตนะคะคือคู่แท้ที่คุณตามหาตรงสเปคทุกอย่างนะคะไม่มีอะไรที่แบบว่าทำให้คุณได้แบบรู้สึกว่าคนคนนี้ไม่ใช่แต่สุดท้ายนะอยู่ดีๆนะคุณกลับไปเจอเรื่องราวที่แบบไม่คาดคิดคนของเขาอาจจะมาทวงถามคนของเขาอาจจะทักแชทมาหาคนของเขาอาจจะโพสต์อะไรบางสิ่งบางอย่างทำให้คุณรู้ว่าคนที่คุณดิวอยู่ด้วยเนี่ยเขาไม่โสดหรือเขามีตัวจริงอยู่แล้วนะคะเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ยังอยู่ในความทรงจำอยู่เลยน่ะ5ถ้วยนะคะนะ คุณยังคิดถึงเขาอยู่เลยตอนนี้คนโสดนะแล้วก็เนี่ยรอคอยการติดต่อกลับรอคอยในเรื่องของ บางสิ่งบางอย่างที่คุณรอคำตอบจากเขานะคนโสดนะคะ เนี่ยคุณดิวกับเขานะคนนี้อยู่ในกลุ่มของราศีธนูราศีพิจิกแล้วก็ราศีเมษนะคะหรือเป็นได้ทุกราศีเนาะอาชีพเขาน่าจะเป็นนักธุรกิจแต่เป็นนักธุรกิจหนุ่มนักธุรกิจสาวนะคะ มีคนเข้ามาไหมในเดือนพฤศจิกายนนี้นะสำหรับราศีตุลคนโสดนะ มีใครเข้ามาหรือเปล่า ไพ่ใบแรกนะคะ3ถ้วยใบที่2นะคะ4ถ้วยใบที่3นะคะ8ดาบผู้อ่านมองว่ามีคนเข้ามานะแต่เป็นคนเก่าที่คุณบล็อกเข้าไปใครไม่รู้ที่คุณบล็อกไปนะคะเก่าแค่ไหนของคุณไม่รู้แต่เป็นคนที่คุณแบบรู้สึกว่าคุณเสียใจมากแล้วก็ความสัมพันธ์เนี่ยมันทำให้คุณเจ็บปวดคุณบล็อกทันทีเลยนะคะ4ถ้วยเนี่ยแต่คุณก็ยังคิดถึงแล้วก็ยังเป็นห่วงยังห่วงเขาอยู่นะทุกวันนี้แต่ไม่รู้คนไหนถ้าคุณมีหลายคนก็ลองวนดูว่าใครที่เป็นสถานการณ์แบบนี้และคนคนนี้นะเป็นคนที่เคยมีครอบครัวมาก่อนนะคะหรือช่วงที่คุณคบหาดูใจกันนั้นเขาก็มีคนของเขาอยู่แล้วนะคนนี้แหละจะย้อนกลับมาแล้วก็มาทักทายคุณนะระวังคนเก่าๆย้อนกลับมานะคะชาวราศีตุลชั่งใจดีๆว่าเราควรจะ มีเขาอีกต่อไปไหมหรือเราควรจะรอรักครั้งใหม่ดีกว่านะคะนี่ก็เป็นเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีตุลนะคะทั้งคนที่มีประเด็นความรักแล้วก็ คนโสดอย่างที่บอกแหละมันไม่ได้ถูกใจไม่ได้ตรงกับใครนะอยากให้ฟังให้ดูเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะตรงนี้นะคะแล้วก็เรื่องราวทุกสิ่งทุกอย่างนะคะเราเป็นคนตัดสินไพ่เป็นแค่แนวทางนะคะเชื่อเหลือเกินว่าชาวราศีตุลทุกคนน่ะคุณผ่านเรื่องราวที่แบบเจ็บปวดมาเยอะแล้วเจอแค่นี้มันจิบจิบเพราะฉะนั้นเรามีภูมิคุ้มกันแล้วเชื่อว่าคนที่กำลังมองหาความรักมองหารักแท้ผู้อ่านมองว่าคนที่เหมาะสมกับคุณเขารอคุณอยู่นะเพียงแต่ว่าตอนนี้เขาน่าจะกำลังเดินทางการเดินทางของแต่ละคนอ่ะมันไม่เหมือนกันบางคน เขาอาจจะใช้เท้าเดินมาก็ได้บางคนนั่งรถบางคนนั่งเครื่องนะคะหรือบางคนนะคะมาในความฝันนะคะนะ ก็ลองดูนะคะว่าคนของคุณจะเป็นคนลักษณะแบบไหนนะคะและจะได้สานสัมพันธ์ได้ไปต่อกับคุณหรือเปล่าเนาะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ